สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้กี้อยู่ที่วัดเจ้าชายธรรมราชาค่ะ นะคะ ทุกคนเห็นเจดีย์ข้างหลังก็น่าจะรู้แล้วเนาะ เอียงสักขนาดนี้นะคะ <laughs> สาเหตุที่เอียงเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าไปดูจาก ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าวัดกระซ้ายหรือวัดกระชาย อะไรประมาณนี้ทุกคนก็จะรู้แหละว่ามันเอียงเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าก็บอกได้ค่ะบอกได้ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะ คือเนื่องจากว่าวัดเนี้ยค่ะ เป็นวัดที่สร้างในสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส พระราช เขาเรียกอะไรนะน้องชายเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับต่อจากพระนเรศวรก็คือเป็นพี่น้องกับพระนเรศวรนั่นแหละนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยท่านทรงสร้างวัดเนี้ยเป็นวัดประจำพระองค์ ตั้งชื่อว่าวัดเจ้าชายธรรมราชานะคะ แล้วก็จริงๆวัดเนี้ยมีเรื่องราวมากมายอะค่ะนะคะ แต่ว่ากี้จะพูดแต่เฉพาะในเรื่องที่กี้สนใจนะคะ อย่างเช่น กี้ชอบความเป็นเจดีย์สวยงามของวัดนี้ นะคะ แต่ส่วนเรื่องว่าโอเค ที่นี่จะมีเรื่องราวอะไรบ้างอะไรประมาณนี้กี้ว่าทุกคนรู้หมดแล้วแหละ นะคะ เราจะไม่ไปพูดซ้ำแล้วนะคะ เพราะว่ามันสืบหาได้ไม่ยากหรอกนะคะ วัดนี้จัดว่าเป็นวัดดังของอยุธยาวัดหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า อยู่รอบนอกออกมาแล้วนะคะเขาเรียกว่าวัดที่อยู่นอกเกาะนะคะเป็นหนึ่งใน3วัดที่พระเอกาทศรสท่านทรงสร้างนะคะ ก็คือวัดนี้ประจำพระองค์ วัดลอดช่องก็คือเป็นวัดของพระมหาชัยคันช่อง แล้วก็ วัดวรเชษฐ์เป็นวัดประจำ พระเชษฐาหรือว่าพระนเรศวรนั่นแหละที่อยู่รอบนอกนะคะ แล้วก็สามวัดเนี้ยคือการสร้างเนี่ยในสมัยโบราณนะคะ ทุกคนคนสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขาสร้างวัดหรือเขาสร้างอะไรแนวๆอย่างเงี้ย อย่างที่บอกอะค่ะเขาจะมีการเอาพวกพระเครื่องหรือว่าอะไรต่างๆนานาใส่เข้าไปในเจดีย์ใช่ไหม คล้ายๆเหมือนเอาสิ่งดีงามอะใส่เข้าไปในเจดีย์ก่อน แล้วก็สร้างเจดีย์ครอบทับใช่ไหมคะมันเหมือนกับทางเหนือเวลาเราไปทางเหนือเนี่ยเขาก็จะเป็นเจดีย์ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุอะไรต่างๆนานาพระธาตุเนี่ยบางทีอย่างพระธาตุหริภุญชัยอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาพระธาตุเอาไว้ใต้ดินถูกไหมคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะห้ามขึ้นไปเหยียบประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยกี้แบบ ขึ้นไปเดินบนไอ้นี่เขาขึ้นไปยืนอ่ะ ดีนะพี่แกบอกว่าไม่ให้เดินไม่ให้เดินไอ้เราก็ตายแล้วอะไรเงี้ยถึงได้บอกว่าบางทีมาวัดบางที่เนี่ยนะคะ ทุกคนต้องดูด้วยนะคะว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาทำยังไงกันนะคะ ไม่ใช่แบบไปแบบถือดีนะมันจะไม่โอเคนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางวัดเนี่ยบางทีเขาก็ห้ามผู้หญิงขึ้น คือบางที่เขาก็ห้ามผู้หญิงขึ้นไป ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรอก เพราะว่ากี้เข้าใจ อย่างวันนั้นไปวัดพระยืนใช่ไหมที่ลำพูนอ่ะ ตอนนั้นที่กี้ไปทำเรื่องเกี่ยวกับหริภุญชัยอ่ะ คือที่วัดพระยืนเองอ่ะเขาก็ไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปบนเจดีย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการที่จะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปบนจุดนั้นจุดนี้เนี่ยสำหรับกี้กี้ไม่มายนะ คือกี้เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเชื่อถือกันมาแต่นมนาน บางทีความเชื่อของคนเนี่ยนะคะ ทุกคน ถ้าเราไม่เชื่อเราก็อย่าไปทำลายความเชื่อของคนอื่นเขามันไม่ดีหรอกนะคะเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเปล่าๆนะคะ ก็โอเคไม่ขึ้นค่ะทุกคนแต่ว่ากี้ยืนใกล้ๆแล้วกันจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนกำแพงวัดเนี่ยที่เนี่ย ขึ้นชื่อว่าเป็นกำแพงที่หนา นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นกำแพงที่หนามันก็หนาจริงๆอะนะคะแล้วก็ทางเข้าของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นทางแบบเอาจริงนะถ้าสร้างในสมัยใหม่เนี่ยกี้มองว่าเหมือนแบบสมัยใหม่เลยนะ คือมันไม่ใช่เป็นทางที่แบบเดินเข้ามาตรงๆทั่วไปเหมือนที่เราไปกันมาทั่วไปนะอย่างวัดในตัวเมืองเราอย่างเงี้ยใช่ไหมวัดพระศรีวัดอะไรเงี้ยมันก็จะมีซุ้มประตูขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เดินลอดเข้าไปสบายๆใช่ป่ะอันเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบ เอาจริงนะ คล้ายๆเหมือนมีความเป็นกลไกอ่ะ กี้คิดอย่างนั้นนะซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วอะนะคะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนมันต้องเดินเข้ามาก่อนแล้วก็มีเลี้ยวเข้ามาหน่อยนึงมีสองข้างนะคะแล้วก็ตัวเจดีย์ปางตัวเจดีย์ประธานของที่วัดกระซ้ายวัดเจ้าชายธรรมราชาแห่งนี้นะคะทุกคนอย่างที่บอกที่มันเอียงกระเทเล่แบบนี้เพราะว่ามันโดนขุดนะคะโดนขุดคนเขามาขุดหา อะไรกันเนี่ยแหละนะคะมันก็เลยเอียงบวกกับพื้นที่แถวนี้มันก็เป็นพื้นที่ดินอ่อนด้วยนะคะแถวนี้มันก็เลยทำให้ยิ่งเอียงหนักเอียงมากกี้รู้สึกว่ามันเหมือนเอียงมากกว่าคราวก่อนที่เรามาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็ปิดไอ้ร่องรอยที่คนเข้าไปหมดแล้วนะคะด้านหน้าเป็นอุโบสถนะคะด้านหน้าเป็นอุโบสถเดี๋ยวรอให้แดดเบาหน่อยเดี๋ยวกี้จะไปเก็บภาพด้านหน้าให้นะคะแล้วก็ในส่วนของเจดีย์ที่เนี่ยนะคะมันจะมีเจดีย์ลายล้อมอยู่4จุดปัจจุบันมันเหลือแต่ฐานแล้วแต่ฐานมันก็เหลือไม่ค่อยครบเลยนะคะอันนู้นน่ะเหลือมากหน่อย อันนั้นน่ะฐานด้านหน้ามีอีก2นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่เหลือเท่าไหร่แล้วหายไปหมดแล้วนะคะแล้วมันก็มีกำแพงล้อมนะคะแล้วก็ตรงบริเวณทางด้าน อุโบสถเนี่ยของเขามันจะเป็นลักษณะเหมือนทำเป็นฐานขึ้นไป2ชั้นเหลือเสมาอยู่1อันประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะทุกคน งามจริงๆวัดเจ้าชายธรรมราชาค่ะทุกคนที่นี่เหมือนกับเป็นกุพระด้วยเนาะกี้เหมือนเคยได้ยินแว่วๆมาว่าที่นี่เป็นกุพระอะไรนะวัดพระอะไรนะ พระวัดกระชายพระวัดกระซ้ายเหมือนเป็นพระสไตล์เหมือน เขาเรียกพระเจ้า10ชาติอะ พระหน้าตาแบบรูปร่างเหมือนมีพระ10องค์อยู่ใน1องค์อะ นึกภาพออกไหมกี้เห็นในอินเทอร์เน็ตนะแต่ไม่เคยเห็นของจริงหรอกนะประมาณนี้คือเรื่องแนวๆอย่างเงี้ยบางทีต้องให้ผู้ชายค่ะทุกคนบางทีเราผู้หญิงเนี่ยเราอย่าไปรู้เยอะ <laughs> เพราะว่าถ้ารู้ไม่จริงแล้วมันก็ไม่ดีนะคะ กี้พามาดูความสวยงามของวัดดีกว่า อย่างเงี้ยค่อยถนัดหน่อยนะคะคือตอกย้ำไงว่าที่เนี่ยมันเป็นวัดที่สร้างในสมัยพระเอกา เพราะฉะนั้นรูปทรงเจดีย์สไตล์เนี้ยจะเป็นเจดีย์ทรงอยุธยาตอนกลางพระเอกานี่ก็คือกลางๆลงมาจะเกือบจะปลายแล้วเนาะ ประมาณนี้แหละสวยนะทุกคนดูดิ คือฐานเนี่ย มีฐานขึ้นไป1ชั้นก่อน ฐานปัดใช่ไหมคะ แล้วก็ฐาน แล้วก็ฐาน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 อย่างเงี้ย เป็นแปดเหลี่ยมขึ้นไปตลอดเลย แล้วก็เป็นระฆังสอบ แล้วก็มีฐานบัลลังก์อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ แล้วก็มีวงวงวงอะไรขึ้นไปอ่ะ มันเป็นรูปทรงของเจดีย์ทรงของอยุธยาตอนกลางอย่างที่บอก จริงๆอ่ะกี้สันนิษฐานนะ อันนี้ไม่รู้จะผิดหรือเปล่านะ จริงๆ ถ้ารูปแบบการสร้างเจดีย์ทรงสไตล์อย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับที่วัดตะไกด้วยนะ วัดตะไก วัดตะไกวัดหัสดาวาสอะที่มันจะมีซุ้มพระอยู่ข้างบนอะจระนำอะแต่เนี้ยมันไม่เห็นร่องรอย ไม่รู้ว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกหรือว่ามันไม่มีมาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่า กี้ไม่เคยเห็นรูปแบบสันนิษฐานของวัดนี้แบบจริงๆอะ วัดในอยุธยาหลายวัดนะคะ ทุกคนที่เป็นวัดที่แบบไม่มีรูปแบบสันนิษฐานที่เราจะสามารถรู้ได้หรือว่าบ่งบอกให้รู้ว่าการสร้างของเขาเป็นยังไง detail เป็นยังไง ส่วนใหญ่แล้วมันไม่เหลือร่องรอยมากไงแล้วพวกโบราณคดีเขาก็มาขุดพบ แล้วก็มีการสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์เอาอะว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่า มันถูกทำลายโดนเผาส่วนหนึ่งใช่ไหมคะวัดในตัวเมืองอะนะ ส่วนไอ้รอบนอกเนี่ยมันก็ถูกทิ้งอะแล้วก็ที่เนี้ยนะคะก็คือเป็นจุดที่ตอนปี 2310อะที่พม่ามาล้อมเราอะเขาเคยใช้ที่เนี่ยเป็นค่ายของเขาด้วย ก็อย่างที่บอกอะว่ารอบสองเนี่ย คือพม่าเนี่ยแกแบบว่าใช้วิธีการแบบ water world อะ คือกูไม่ไปอะน้ำหลากกูก็อยู่อะคือที่ไหนเป็นที่ดอนพม่ายึดได้หมดเลย แล้วเราก็อยู่ในกรุงศรีเราจะรอดได้ไงอะถูกไหมเราอาหารก็ไม่มีโรคระบาดก็เยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่เสียดายมากเลยนะคะ ปีนี้น้ำมันเยอะไปหน่อย ไม่อย่างนั้นนะกี้ก็จะแบบพาไปดูในจุดต่างๆนะคะ ว่าช่วงที่จังหวะที่พม่าเขามาล้อมเราตอนน้ำหลากนะมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มันท่วมเกินความพอดีไปแล้วไงเลยไม่รู้จะให้ไปดูความสวยงามตรงไหนไงมันเกินพอดีไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะทุกคนเขาบอกว่าวัดนี้เป็นที่ฝังศพของพระศรีสิน พระศรีสินที่ กบฏ นะคะ ที่กบฏนะคะที่กบฏนั่นแหละกบฏพระนารายณ์ ถูกนำมาฝังเอาไว้ที่นี่ อย่างที่กี้บอกนะคะว่าศรีสินเป็นชื่อตำแหน่งจำได้ไหมคะศรีสินเป็นชื่อตำแหน่ง ส่วนใหญ่จะเป็นในชั้นหลานหรือในชั้นที่ห่างจากการที่จะได้ขึ้นครองราชย์ส่วนใหญ่แล้วถ้าชั้นที่ใกล้ที่สุดจะเป็นราเมศวรนั่นคือเป็นชื่อตำแหน่งศรีสินก็คือจะเป็นศรีสินเนี่ยแหละที่เป็นกบฏพระนารายณ์นี่แหละเป็นหลานนะคะ จ้องจะฆ่าพระนารายณ์อยู่นั่นแหละนะคะ <laughs> ทำหลายรอบอะนะคะ พยายามที่จะสังหารพระองค์ท่านอยู่ตลอดนะคะ ท่านก็เมตตาด้วยความเป็นหลานอะไรเงี้ยแต่รอบสองนี่ไม่ไหวแล้วนะคะแบบจะฆ่าพระองค์อะไรเงี้ยก็เลยต้องจัดการแล้วก็นำศพมาฝังเอาไว้ที่นี่แหละนะคะ ข้อมูลตามนี้ ส่วนศรีสินที่กบฏพระมหาจักรพรรดินั่นคือเป็นโอรสของแม่หยวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรงศา แต่บางกระแสบอกว่าเป็นโอรสของพระชัยราชานะ อันนี้กี้ก็ยังไม่ firm นะ แล้วก็ส่วนอีกศรีสินหนึ่งก็คือพระเจ้าทรงธรรมแต่ศรีสินนี้โอเคหน่อยนะ เพราะว่าท่านเนี่ยสุดท้ายท่านได้ปราบดาภิเษกขึ้นมาใช่ไหมและขึ้นมาได้เป็นสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เป็นพระมหากษัตริย์ ครองกรุงศรีอยุธยา แล้วก็สร้างคุณูปการเกี่ยวกับเรื่องศาสนาต่างๆทำรอยพุทธบาทมากมาย ทั้งที่ ปราสาทนครหลวง แล้วก็ที่รอยพุทธบาทที่สระบุรีด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน กี้กลัวมันจะตัดนะคะ คือข้อมูลเป็นตามนี้นะคะ อย่างที่กี้บอกว่ากี้จะไม่พูดในเรื่องที่ทุกคนรู้แล้ว กี้อยากให้มาดูเฉยๆว่าวัดนี้มันมีความสวยงามนะคะ มาดูความสวยงามแล้วก็ตอกย้ำว่าที่เนี่ยเป็นการสร้างของอยุธยาตอนกลางนะคะ เราจะได้รู้ว่าอ๋ออยุธยาตอนกลางสร้างแนวนี้แบบนี้ประมาณนี้นะ อย่างที่บอกนะคะ วัดทุกวัดในกรุงศรีเนี่ยเป็นข้อมูลชั้นต้น เป็นความรู้ที่ดีสำหรับกี้มาก ขอบคุณนะคะ ที่ มีโอกาสได้เข้ามาดูของจริงอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีพี่ๆเขาคอยดูแลเนี่ย ก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้คนได้เข้ามาดูประมาณนี้ แต่ตอนนี้ย่าอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าทุกที่เยอะหมดแหละค่ะ เพราะว่าอยุธยาเราเพิ่งจะเปิดเมืองมาให้คนมาเที่ยวได้